สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยๆ Channel จ้า วันนี้พาน้องเนยมาเอาผักติ้วจ้าพี่น้อง แม่ว่าผักติ้วป่งแล้วมาเก็บเอาเด้อว่าซั่น เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งเด้อจ้า หักได้บ่ ขึ้นมึงดูล่ะ นี่แหละยืนท้ายอยู่ข้างล่างนะ ขึ้นแล้วไปลูก บ่ค่อยเป็นดอกเด้อพี่น้อง มีแต่ยอดหลายแม่จ้า ได้บ่ล่ะวิว
เว้ย โอ๊ย ใส่หัวน้องเนย ใส่หัวน้องเนยเฮ็ดหยังเว้ย
ใส่หัวน้องเนยเฮ็ดหยังเว้ย งามบ่ เออ หักลงมา
เก็บมาได้ปีสีน้ำตาไปแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ใบมันอยากแก่แล้วเนาะ
มันบ่มาแม่ มันมาแท้
บ่ค่อยมีดอก ใบอยากแก่แล้ว ปีกายดอกหลายเด้อพี่น้อง ปีนี้บ่ค่อยมีดอกแม่จ้า สิแบ่งไปวัดพร้อม แล้วก็สิแบ่งให้ยาย เอาให้เพิ่นกินกับป่นนำเนาะจ้าเนาะ หักเอาง่าน้อยๆ ง่าใหญ่หักบ่ได้ อย่าไปหักมัน มันอันนี้หักยากอยู่เด้อ ง่าผักติ้ว มันบ่ปล่อยเด้อ มันยากอยู่เด้อ มา พอแล้ว ลงมาเถอะวิว มา พอแล้ว ได้หลายแล้ว มา เอามือรุ่นนำ จับดีๆ เด้อ
มาหับเอาผักไง
มันก็อยากแก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ก็พอจ้ะ ไป ขึ้นเมือเถียงบัดนี้
มาอยู่ไฮ่นาสิ ได้มาเอาแล้ว
ไปบัดนี้ลูกย่าง หนักบ่ แห้งแล้งคักพี่น้อง ฝนก็บ่ตกจ้า ตก ว่าบ่ตกก็ตกอยู่เทื่อนึง แต่หลายมื้อแล้วล่ะจ้า ก็บ่แฮงปานใดดอก น้ำในสระก็บกลงหลายแล้วเนาะ เริ่มแห้งลงหลายแล้ว ก็สิเห็นก้อนหินอยู่กลางแล้วจ้า อยู่นา อยู่ไร่ อยู่สวนเนาะ ก็ปลูกพริก ปลูกผัก ปลูกบักเขือ พอได้กิน ม่วงปีนี้บ่ดกเลยจ้ะนี่ บ่ค่อยดกเลย หน้าแล้ง ฮอดเถียงนาแล้ว
แม่ดาอยู่ไส
เรียนอยู่พี่
เดี๋ยวข้าวมันอิ่มแล้ว
กินเพียมือน้ำติดตาม หน้าแล้งพี่น้อง หน้าแล้งก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ อู้ หอยจูบ หอยเชอรี่ ปลาเข็งน้อย อันนี้ก็ปลาไหล พ่อลาวไปใส่บั้งลั่น ได้มื้อละโตสองโต แล้วก็มาขังไว้ อ่อมปลาไหลจ้ะ อ่อมปลาไหลอยู่นา หน่อไม้ไฟ เก็บมา ไปปอกแกง หาแนวมาแกงใส่หลาย ใส่เห็ด ใส่ผักหวานเนาะ ไม่หลายดอก แต่มันก็พอละ อันนี้เก็บเอาไปฝากลุงเนาะจ้ะ ไปฝากพี่ชายของแม่ เพิ่นอยาก จ้า พี่น้องก็สิเข้าบ้านแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า